การถอยระดับความสนใจ process เป็นงี้ ทำให้เขารู้สึกว่าเราสามารถตอบสนองความอยากได้ และ ยั่วให้เขาเกิดความอยาก หลังจากนั้นให้ถอยออกมาครับ และถ้าคุณแกะเทคนิคดีๆนะ แฟนของคุณนะ ช่วงแรกเนี่ย มันวิ่งไล่ตามคุณครับ นะครับนี่คือช่วงที่หนึ่งครับ ช่วงที่สองครับ คุณเริ่มที่จะสนใจเขาครับ แล้วคุณเอาใจลงไปเล่น คุณเริ่มเป็นจริงเป็นจังครับ ช่วงที่สามครับเขาน็อกเอาท์คุณเลยครับ กลายเป็นว่าเขา ออกจากความสัมพันธ์ครับแล้วปล่อยให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์ครับ เขาถอยครับ พอเขาทำแบบนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับคุณละเมอเพ้อพบถึงเขาครับอยากได้เขากลับมาวิงวอนอ้อนวอนขอคืนดี จนสุดท้ายครับ สิ่งที่เกิดขึ้นครับ นะครับพอคุณวิงวอนอ้อนวอนขอคืนดีเขาครับ เขาทำอะไรกับคุณครับ นี่ เขาเอาเท้าเหยียบคุณครับ มันคือ process เดียวกัน เพียงแต่ว่าไม่มีใครมาแกะให้คุณดูครับ ช่วงแรก เขาทำให้คุณรู้สึกว่า เขาตอบสนองซึ่งความอยากหลายคนอาจจะอธิบายออกมาเป็นลักษณะของเนี่ยเขาทำให้หนูอบอุ่นเขาทำให้หนูรู้สึกดีเขามาเติมเต็มชีวิตหนูเขามาเติมเต็มชีวิตผมเขาทำให้ชีวิตของผมสมบูรณ์มากขึ้นคุณจะหาเหตุผลอะไรก็ตามแต่ในการอธิบาย แต่พูดภาษาชาวบ้านคุณคิดว่าเขามาตอบสนองซึ่งความอยากของคุณได้ครับ พอคุณเอาใจลงไปเล่นครับใน step ที่สองครับ คุณเป็นจริงเป็นจังกับเขาครับ กลายเป็นว่าเขาออกจากความสัมพันธ์ครับ พอเขาออกจากความสัมพันธ์คุณรู้สึกว่า คุณไม่อยากเริ่มต้นใหม่ คุณต้องการเขากลับมา แต่เขาปฏิบัติกับคุณอย่างไรครับเขาปฏิบัติแย่ๆกับคุณมากขึ้น แต่คุณยังรู้สึกอะไรครับยังรู้สึกรัก ยังรู้สึกให้อภัยครับ มัน process เดียวกันครับ เดี๋ยวในคอร์ส Sex Power มีอธิบายด้วยครับใน part นี้ครับ อย่างละเอียดครับ คือมันมีเรื่องนี้ครับ นี่เรื่องของ old source อันเนี้ย คือมันเป็นเรื่องของ จิตวิญญาณเก่าของเราเดี๋ยวคุณงงเรื่องนี้คือมันคือเรื่องของ อธิบายภาษาชาวบ้านคือมันคือเรื่องของสเปคที่มันอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณพูดงี้ดีกว่า มันคือสเปคครับ ที่อยู่ใน จิตใต้สำนึกครับ พอเขาทำให้คุณตายใจคุณรู้สึกว่าเนี่ยมันคือตรงสเปคที่สุด พอเขาถอยออกมาแต่กลายเป็นว่าคุณไม่ถอยคุณจะขยับตามเข้าไปครับ นี่คุณเห็นไหมครับเนี่ย รูปที่วิญญาณจูบกันตรงนี้ครับเนี่ย เนี่ย เขาถอยแต่คุณจะขยับตาม ถามว่าเป็นเพราะอะไรครับเพราะคุณรู้สึกว่านี่คือสเปค หรือมันตรงกับเป้าหมายในจิตใต้สำนึก คุณก็จับละเมอเพ้อพบอยากได้กลับมาฝันถึงแอบส่องแอบดู story นะครับบล็อกแล้วก็ไปสร้างอีกบัญชีหนึ่งเพื่อไปดูเขาเขาบล็อกแล้ว เราก็พยายามหาวิธีการในการไปดูเขาครับ แต่เขาใช้เทคนิคของการ ถอยความสนใจออกครับ เขาใช้เทคนิคของการถอยความสนใจ แล้ววันนี้ เดี๋ยวในคอร์สจะมีรายละเอียดเยอะมากเลยนะวิธีการถอยความสนใจ แต่บอกได้เลยครับวันนี้ถ้าเกิดว่า ตัวของคุณเองเนี่ย ยังเป็นคนวิ่งไล่ตามเขาหรือว่า mindset ของคุณยังบูชาเขาอยู่หรือ mindset ของคุณคือ ยึดติด ทำไมเขาถึงไม่รักฉันมันไม่รักฉันเป็นเพราะอะไร1 2 3 4สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเขาจะยิ่งถอยห่างจากคุณมากขึ้น แต่ถ้าคุณกระตุ้นความอยากดีๆมันจะวิ่งไล่ตามคุณ แกะมาให้ทุกช็อตเลยนะครับเกี่ยวกับการกระตุ้นความอยากครับแล้ววิธีการ เอาเบ็ดเนี่ยไปเกี่ยวที่หน้าอกของเขาครับแล้วก็ตรึงเขาไว้ครับ เหมือนกับล่ามโซ่ไม่ให้ไปไหนเลยครับ
ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากเป็นคนมีคารม ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากพูดแล้วให้แฟนคลั่งรักนะครูคมเคยสอนว่าในอีบุ๊ก500 ประโยคนะครับพูดให้แฟนคลั่งรัก คนมีปัญหากันเยอะนะครับครูคมเลยทำอีบุ๊กเล่มนี้ขึ้นมานะครับบางคนเนี่ยหน้าตาดีมากนะครับแต่พูดไม่เป็น ปรากฏว่าแพ้คนที่หน้าตาไม่ดีครับแต่พูดเป็นนะครับหรือถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่รู้จะคุยอะไรกับแฟนนะครับแชทเงียบตลอดเลยเขาดองแชทตลอดเลย จริงๆแล้วมันมีความลับอยู่นะครับวิธีการตั้งคำถามให้คนอยากตอบคุณนะครับวิธีการแชทวิธีการคุยนะครับที่ทำให้คนเนี่ยอยากคุยกับคุณบ่อยๆนะครับแล้วทำให้คนตื่นตัวนะครับหรือทักมาหาคุณเองตลอดเวลานะครับรวมถึง บางคนเนี่ยเป็นคนรวยมากนะครับลูกศิษย์ครูคมส่วนใหญ่เป็นผู้บริหารแต่ว่าความรักความสัมพันธ์รอบตัวเนี่ยไม่ดีเลยนะครับเพราะอะไรครับเพราะเขาพูดไม่เป็นเขาไม่รู้ว่าจะต้องคุยยังไงคุณเป็นคนหนึ่งไหมที่คุยกับแฟนแล้วเขาหงุดหงิดตลอดเวลามันเหวี่ยงเราตลอดเวลามันมองว่าเราเป็นคนผิดตลอดเวลานะครับมันมองว่าพูดอะไรไปเนี่ยมันไม่ถูกใจเราเลยสมองมนุษย์เนี่ยนะครับถ้าคุณอยากให้ใครก็ตามแต่ชอบคุณคุณต้องมีวิธีการคุยให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุยกับคุณเนี่ยเหมือนกับได้รับรางวัลชีวิตเวลาคุณพูดไม่เป็นเนี่ยครับมันทำให้เสน่ห์ของคุณหายไปถึง 90% ปากของคุณเนี่ยสามารถสร้างเสน่ห์ได้ไม่ใช่การที่ ทำให้ใครรักต้องใช้เงินตลอดเวลา งานวิจัยในปี 2010 เนี่ยนะการศึกษาบอกว่าการที่คุณใช้ภาษาที่สร้างภาพในใจนะครับหรือการเล่าเรื่องนะครับหรือการที่คุณมีลูกเล่นในการคุยเนี่ยจะสามารถโน้มน้าวใจผู้อื่นและทำให้ผู้อื่นเชื่อมโยงสิ่งดีๆเข้ากับเราได้ สาเหตุที่คนคุยกับคุณแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกรำคาญตลอดเวลาเพราะคุณไม่มีคำพูดที่ทำให้อีกฝ่ายเชื่อมโยงกับคุณแบบดีๆนะครับคุณก็จะต้องเห็นว่าเขานอนหันหลังให้กับคุณตลอดเวลาเห็นคุณต้องทักเข้าไปตลอดเวลาต่างๆพวกนี้นะครับเพราะงั้นเนี่ยคุณต้องมีวิธีการคุยนะครับครูคมรวบรวมไว้ในอีบุ๊กเล่มนี้มากกว่า500ประโยคเลยคุณไม่ต้องไปคิดเองนะครับเอาประโยคแต่ละคำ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 เนี่ยเอาไปใช้กับแฟนได้เลยนะครับซึ่งอีบุ๊กเล่มนี้มีนักเรียนซื้อมากกว่า 5,000 ชีวิตนะครับใช่ไหม อีกอย่างครับนะจริงๆแล้วเนี่ยเวลาคุณคุยกับใครเนี่ย มันต้องใช้คำพูดกระตุ้นไปที่ Nucleus accumbens ครับนะคือการใช้คำพูดบางคำเนี่ยที่กระตุ้นต่อมที่ทำให้สมองรู้สึกว่าได้รับรางวัลชีวิตนะครับคุณ คือจริงๆแล้วความรักเนี่ยนะครับมันคล้ายๆกับ คนติดสารเสพติด มันคล้ายกันครับนะเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณคุยให้คนเสพติดคุณไม่ได้นะคุณทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยประทับใจในตัวของคุณไม่ได้รู้สึกว่ามีความสุขทุกครั้งไม่ได้มันเลยเป็นเหตุผลที่คนเริ่มจะหมดรักคุณในทุกๆวันในทุกๆวันแล้วคุณจะเริ่มเห็นว่าเขาเปลี่ยนไปเขาไม่เหมือนเดิมคุณสมัครแล้วเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยทันทีครับราคาเต็มเนี่ย 4,900 บาทครับแต่ถ้าเกิดว่าใครสมัครในคลิปนี้นะครับครูคมให้ราคาอยู่ที่990 บาทนะครับสิทธิพิเศษเฉพาะ10ท่านแรกครับ ที่ capture คลิปนี้นะครับแจ้งไปที่ Line แอดนะครับที่ตรงนี้นะครับ @love_ ตอง9นะครับหรือว่าสามารถแตะลิงก์ที่ด้านล่างของโพสต์นี้ได้เลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่คุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นถูกชะตาคุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นถูกใจคุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นชอบนะครับแต่ข้อห้ามอย่างเดียวคือห้ามเอาอีบุ๊กเล่มนี้นะครับหรือเอาเทคนิคจากเล่มนี้ไปใช้กับแฟนชาวบ้านนะครับไปผิดลูกผิดเมียคนอื่นนะครับสิ่งนี้ครูคมไม่สนับสนุนนะครับเพราะการใช้ชุดคำพูดเหล่านี้มันสามารถโน้มน้าวใจใครก็ได้ อีกทีนะครับมันสามารถโน้มน้าวใจใครก็ได้เพราะชุดคำพูดทั้ง500ประโยคนี้มันเล่นไปที่ Nucleus accumbens ครับคือมันทำให้คนเสพติดคุณนั่นเองนะครับซึ่งมันจะโน้มน้าวใจให้คนอื่นรู้สึกว่าชอบถูกชะตาคุณอยากคุยกับคุณบ่อยๆนั่นเองครับใครอยากได้เล่มนี้ก็ capture แจ้งแอดมินได้ที่ Line แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง10ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ